เสียงอ่านหนังสือ 7 กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จมั่งคั่ง ทั้งด้านทางโลกและทางธรรม กฎข้อที่ 4 กฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุด ตอนที่ 1 พลังสติปัญญาของธรรมชาติ กระทำการโดยไม่พยายาม ไม่วิตกกังวล ด้วยความกลมกลืนและความรัก และเมื่อเราเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความกลมกลืน ความเบิกบาน และความรัก เราจะสรรสร้างความสำเร็จและความโชคดีให้เกิดได้อย่างง่ายดาย ความเต็มพร้อมสมบูรณ์แห่งการดำรงอยู่ รู้ได้โดยปราศจากการแสวงหา เห็นโดยปราศจากการมอง และบรรลุผลโดยปราศจากการกระทำ จากเหลาจื้อ กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จข้อที่ 4 กฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุด กฎข้อนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริงที่ว่า พลังสติปัญญาของธรรมชาตินั้น กระทำการโดยไม่ได้ใช้ความพยายามและไม่วิตกกังวล มันคือหลักของการกระทำให้น้อยที่สุด และกระทำโดยไม่มีการต่อต้านขัดขืน เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นแนวทางแห่งความกลมกลืนและความรัก เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงสิ่งนี้จากธรรมชาติ เราก็ย่อมจะเติมเต็มความต้องการของเราได้อย่างง่ายดาย กฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุด ตอนที่ 2 ถ้าคุณลองสังเกตการทำงานของธรรมชาติ คุณจะพบว่ามีหลักแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดดำเนินการอยู่ในนั้น ต้นหญ้าไม่ได้พยายามที่จะเติบโต มันเพียงแค่เติบโตขึ้นมาเอง ปลาไม่ได้พยายามที่จะว่ายน้ำ มันเพียงแค่ว่ายเท่านั้นเอง ดอกไม้ไม่ได้พยายามที่จะบาน มันเพียงแค่บาน นกไม่ได้พยายามที่จะบิน มันเพียงแค่บิน นี่คือธรรมชาติที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น โลกไม่ได้พยายามที่จะหมุนรอบตัวเอง มันเป็นธรรมชาติของโลกที่ต้องหมุนรอบตัวเอง และเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วผ่านไปในอวกาศ มันเป็นธรรมชาติของเด็กทารกที่จะมีแต่ความสุขอันล้นพ้น มันเป็นธรรมชาติของดวงอาทิตย์ที่จะส่องแสง มันเป็นธรรมชาติของดวงดาวที่จะเปล่งประกายระยิบระยับ และมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะได้ทำความฝันของตนเองให้ปรากฏรูปขึ้นทางกายภาพได้อย่างง่ายดายและโดยไม่ต้องพยายาม ในหลักความจริงของคัมภีร์พระเวทอันเป็นปรัชญาเก่าแก่ของอินเดีย หลักการนี้เป็นที่รู้จักกันในหลักที่ว่าด้วยวิธีประหยัดความพยายามหรือการทำน้อยแต่บรรลุผลมาก ซึ่งเมื่อบรรลุถึงที่สุด คุณจะก้าวขึ้นถึงสภาวะที่คุณไม่ต้องทำสิ่งใด แต่ได้รับผลสำเร็จในทุกสิ่ง หากเปรียบสิ่งนี้ก็เหมือนกับเมื่อเวลาที่เราเริ่มต้นมีความคิดใดความคิดหนึ่งเกิดขึ้นอย่างเลือนราง และแล้วมันก็ค่อยๆก่อรูปขึ้นกลายเป็นความคิดที่ชัดเจนได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ สิ่งทั้งหลายที่เรามักเรียกกันว่าความอัศจรรย์จริงๆแล้วก็คือการแสดงออกของกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดเช่นนี้นั่นเอง พลังสติปัญญาของธรรมชาติกระทำการสรรสร้างทุกสรรพสิ่งโดยไม่ต้องพยายาม โดยปราศจากความขัดแย้งใดๆ และเป็นไปโดยอัตโนมัติ มันกระทำการผ่านทุกๆสิ่ง มันคือสัญชาตญาณที่มีอยู่ในทุกสรรพชีวิต มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์และบำรุงหล่อเลี้ยงทุกชีวิต เมื่อใดที่คุณอยู่ในสภาวะที่กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เมื่อคุณได้ตั้งมั่นอยู่ในความตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริง คุณก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดได้อย่างเต็มที่ การกระทำโดยการพยายามให้น้อยที่สุดนี้ จะเกิดผลที่ต่อเมื่อการกระทำของคุณเกิดขึ้นจากแรงกระตุ้นของความรักที่แท้จริง เพราะว่าธรรมชาติทั้งมวลหลอมรวมเข้าด้วยกันด้วยพลังงานของความรัก เมื่อใดที่คุณแสวงหาซึ่งอำนาจและการควบคุมอยู่เหนือผู้อื่น คุณจะสูญเสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อใดที่คุณแสวงหาเงินหรืออำนาจเพื่อผลประโยชน์แห่งอัตตาของตนเอง เท่ากับว่าคุณได้ใช้พลังไปในการไล่ตามไขว่คว้าภาพลวงตาของความสุข แทนการชื่นชมกับความสุขที่กำลังเกิดขึ้นจริงอยู่ในทุกๆขณะ เมื่อใดที่คุณแสวงหาเงินเพียงเพื่อประโยชน์ส่วนตน ก็เท่ากับว่าคุณได้ตัดขาดการไหลเวียนของพลังงานที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณ และมันยังเป็นการรบกวนการแสดงออกของพลังสติปัญญาของธรรมชาติอีกด้วย เมื่อใดก็ตามที่การกระทำของคุณเกิดขึ้นจากแรงกระตุ้นของความรัก คุณจะไม่มีการสูญเสียพลังงานใดๆ พลังงานของคุณจะกลับทวีคูณและเพิ่มพูนยิ่งขึ้น และพลังงานที่สะสมเพิ่มพูนขึ้นจากความสุขนี้ จะกลายเป็นช่องทางที่คุณสามารถใช้สรรสร้างสิ่งใดๆก็ตามที่คุณต้องการ รวมทั้งความมั่งคั่งที่ไร้ขีดจำกัด คุณอาจจินตนาการว่าร่างกายของคุณนั้นเป็นเหมือนเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ใช้ในการควบคุมพลังงาน เครื่องมือนี้สามารถทำหน้าที่ในการสร้าง เก็บสะสม และใช้พลังงาน ถ้าคุณได้รู้วิธีในการสร้าง เก็บสะสม และใช้พลังงานอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพ เมื่อนั้นคุณก็จะสามารถสรรสร้างความมั่งคั่งมากเท่าใดก็ได้ การให้ความสำคัญกับอัตตาของตนเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานอย่างมหาศาล เมื่อใดที่คุณมุ่งยึดถือในอัตตาของตนเป็นหลัก เมื่อใดที่คุณแสวงหาซึ่งอำนาจ และการควบคุมอยู่เหนือผู้อื่น หรือมุ่งแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น เมื่อนั้นคุณได้ใช้พลังงานไปในทางที่สูญเปล่า เมื่อใดก็ตามที่พลังงานเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากอัตตาของคุณเอง มันจะสามารถถูกปรับช่องทาง และนำไปใช้เพื่อสรรสร้างสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการ เมื่อใดที่คุณกลับเข้าสู่จุดอ้างอิงที่อยู่ภายใน ซึ่งก็คือจิตวิญญาณของคุณ เมื่อใดที่คุณไม่หวั่นไหวต่อการวิพากษ์วิจารณ์ และไม่กลัวต่อความท้าทายใดๆ เมื่อนั้นคุณจะสามารถเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังอำนาจของความรัก และใช้พลังแห่งการสรรสร้างนี้ เพื่อที่จะประสบกับความร่ำรวยและความก้าวหน้าที่แท้จริง ในหนังสือศิลปะแห่งการสร้างฝัน ดอนจวนบอกกับคาร์ลอส คาสตาเนดาว่าพลังงานส่วนใหญ่ของเราถูกใช้ไปในการให้ความสำคัญกับตัวเอง ถ้าเราสามารถลดความสำคัญบางอย่างของสิ่งนั้นลงไปได้ สิ่งมหัศจรรย์สองสิ่งจะบังเกิดขึ้นกับเรา สิ่งแรกคือเราจะปลดปล่อยพลังงานของเราให้เป็นอิสระจากการพยายามที่จะคงไว้ซึ่งความคิดอันลวงตาเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของเรา และ 2 สิ่งที่2คือ เราจะทำให้ตนเองมีพลังงานอย่างเพียงพอในการยึดครองสภาวะแห่งการดำเนินไปอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล กฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดตอนที่ 3 มีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่างในกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดที่คุณควรกระทำเพื่อให้หลักการทำน้อยแต่บรรลุผลมากเกิดผลเป็นจริง องค์ประกอบแรก 1 คือการยอมรับ คำว่าการยอมรับหมายถึงการที่คุณได้ให้คำมั่นกับตนเองว่า วันนี้ฉันจะยอมรับผู้คน สถานการณ์ สิ่งแวดล้อม และเหตุการณ์ต่างๆอย่างที่มันปรากฏ นั่นหมายความว่าฉันจะตระหนักรู้ว่าช่วงเวลาขณะนี้มันเป็นไปอย่างที่มันต้องเป็น เพราะจักรวาลทั้งหมดย่อมเป็นไปอย่างที่มันต้องเป็น ช่วงเวลาขณะนี้สิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่เดี๋ยวนี้เป็นผลสรุปรวมของทุกช่วงขณะที่คุณได้กระทำมาในอดีต ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องประสบณขณะนี้จึงเป็นอย่างที่มันต้องเป็น และตลอดทั่วทั้งจักรวาลจึงเป็นอย่างที่มันต้องเป็น เมื่อคุณพยายามที่จะต่อต้านในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณช่วงเวลานี้ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังต่อต้านการดำเนินไปทั้งหมดของจักรวาล ซึ่งแทนที่จะทำเช่นนั้น คุณสามารถที่จะตกลงใจว่า วันนี้คุณจะไม่ต่อต้านการดำเนินไปของจักรวาล ด้วยการไม่ต่อต้านในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณช่วงเวลานี้ นั่นหมายความว่าการยอมรับของคุณต่อณช่วงเวลานี้จะต้องเต็มและสมบูรณ์ คุณควรยอมรับทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในทุกขณะอย่างที่มันเป็นไป ไม่ใช่อย่างที่คุณอยากให้เป็น และสิ่งสำคัญที่คุณควรเข้าใจก็คือ คุณสามารถที่จะมีความปรารถนาถึงสิ่งต่างๆในอนาคตที่แตกต่างไปกว่าที่กำลังเป็นอยู่ได้ แต่ณช่วงขณะเวลานี้ คุณจะต้องรู้สึกยอมรับสิ่งต่างๆอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่เสียก่อน เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกผิดหวัง หรือขัดข้องใจต่อผู้คน หรือต่อสถานการณ์ใดๆ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้กำลังมีปฏิกิริยาต่อบุคคลนั้น หรือสถานการณ์นั้นๆ แต่เป็นการมีปฏิกิริยาต่อความรู้สึกของคุณที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจากบุคคลนั้น หรือสถานการณ์นั้นๆต่างหาก สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความรู้สึกของคุณเอง และความรู้สึกที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็ย่อมไม่ใช่ความผิดของใครคนอื่น ซึ่งเมื่อคุณตระหนักรู้และเกิดความเข้าใจในสิ่งนี้อย่างแท้จริง คุณก็ย่อมพร้อมที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่คุณรู้สึก รวมทั้งพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงมัน และเช่นเดียวกัน ถ้าคุณสามารถยอมรับสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น คุณก็ย่อมพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อการเกิดขึ้นของสถานการณ์ของคุณ และต่อทุกๆเหตุการณ์ที่คุณมองว่ามันคือปัญหา สิ่งนี้จะนำเราสู่องค์ประกอบที่2ของกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุด นั่นคือการมีความรับผิดชอบ ความหมายของการมีความรับผิดชอบคืออะไร การมีความรับผิดชอบหมายถึงการไม่กล่าวโทษผู้ใดหรือสิ่งใดๆ ซึ่งรวมถึงตัวคุณเองด้วย สำหรับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคุณเกิดการยอมรับต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ทั้งต่อเหตุการณ์หรือต่อปัญหาต่างๆ เมื่อนั้นความรับผิดชอบที่คุณมีก็จะกลับกลายเป็นความสามารถที่จะทำให้คุณมีปฏิกิริยาที่สร้างสรรค์ต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างเป็นปัจจุบันขณะ ในทุกๆปัญหาย่อมมีเมล็ดพันธุ์ของโอกาสประกอบอยู่ด้วยเสมอ และด้วยการตระหนักรู้เช่นนี้ มันจะช่วยปลดปล่อยให้คุณเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ ให้กลับกลายเป็นสถานการณ์ หรือสิ่งที่ดีกว่า เมื่อใดที่คุณได้ทำเช่นนี้ ทุกอย่างที่คุณเคยเรียกมันว่าสถานการณ์ที่น่าผิดหวัง จะกลับกลายเป็นห้วงโอกาสในการสรรสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่สวยงามให้เกิดขึ้น และสิ่งที่คุณเคยเรียกว่าอุปสรรคหรือความทุกข์ทรมาน จะกลับกลายเป็นครูของคุณ สิ่งที่เรียกว่าความเป็นจริงของชีวิต คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการตีความ หรือการที่เราให้ความหมาย เช่นใดต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าคุณเลือกที่จะตีความหรือให้ความหมายต่อทุกๆความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในแนวทางที่ได้กล่าวมาข้างต้น คุณก็จะมีครูมากมายอยู่รอบตัวคุณ และมีโอกาสมากมายปรากฏขึ้นมาให้คุณเห็น เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องเผชิญกับอุปสรรค ความทุกข์ทรมาน ครู มิตร หรือศัตรู ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดก็คือสิ่งเดียวกัน ขอให้คุณระลึกไว้เสมอว่าช่วงเวลาขณะนี้มันเป็นอย่างที่มันต้องเป็น นั่นคือขอให้คุณรู้ไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่คุณได้ดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในขณะนี้ มันย่อมเป็นบางสิ่งที่ถูกต้อง พอดีกับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตคุณณช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน มันย่อมมีนัยยะของความหมายที่แฝงอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด และความหมายที่แฝงอยู่นี้ก็กำลังสนองตอบต่อพัฒนาการของชีวิตคุณ กฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุด ตอนที่ 4 องค์ประกอบที่ 3 ของกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุด คือการไม่ปกป้องความคิดใดๆของตนเอง ซึ่งหมายความว่า ความตระหนักรู้ของคุณต้องตั้งมั่นอยู่ในการที่จะไม่ปกป้องความคิดใดๆของตนเอง รวมทั้งคุณได้ละทิ้งความต้องการที่จะทำให้ผู้อื่นเชื่อ หรือคล้อยตามความคิดเห็นของคุณ ถ้าคุณลองสังเกตผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณ จะพบว่าพวกเขาใช้เวลาถึง 99% ของพวกเขาในการปกป้องความคิดเห็นของตนเอง ถ้าคุณเพียงละทิ้งความต้องการที่จะปกป้องความคิดเห็นของคุณออกไป ในสภาวะแห่งการละทิ้งนั้น คุณก็จะเข้าถึงพลังอันมหาศาลที่คุณได้สูญเสียไป เมื่อคุณกลายเป็นคนที่ชอบปกป้องตัวเอง ชอบกล่าวโทษผู้อื่น และไม่ยอมรับ หรือไม่ยอมจำนนต่อช่วงเวลาที่เกิดขึ้น ชีวิตของคุณก็จะพบกับแรงต้านทาน เมื่อใดที่คุณต้องเผชิญกับแรงต้านทานนั้น ขอให้ตระหนักรู้ว่าถ้าคุณยิ่งบังคับหรือฝืนสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แรงต้านทานนั้นก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น คุณคงไม่ต้องการที่จะยืนอยู่อย่างแข็งขืน เหมือนต้นโอ๊กที่ต้องหักโค่นลงเมื่อเจอลมพายุ ซึ่งแทนที่จะเป็นเช่นนั้น คุณจะต้องเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นเหมือนกับต้นอ้อที่อ่อนลู่ลมและผ่านพ้นพายุไปได้ เมื่อคุณหยุดที่จะปกป้องความคิดเห็นของตนเองอย่างสิ้นเชิง เมื่อตัวคุณไม่มีประเด็นที่จะปกป้อง ก็เท่ากับว่าคุณไม่ยอมให้มีการโต้แย้งใดๆเกิดขึ้น ถ้าคุณหยุดการต่อสู้หรือการต่อต้าน และทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะมีประสบการณ์ถึงปัจจุบันขณะอย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งมันคือของขวัญอันล้ำค่า ครั้งหนึ่งมีคนเคยบอกผมว่า อดีตคือเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปแล้ว อนาคตคือความลี้ลับที่ไม่อาจจะล่วงรู้ได้ และในช่วงเวลาขณะนี้คือของขวัญอันล้ำค่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมช่วงเวลาขณะนี้จึงถูกเรียกว่า The Present ซึ่งแปลว่าของขวัญหรือปัจจุบัน ถ้าคุณได้สวมกอดกับปัจจุบันขณะ ได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับมัน และหลอมรวมเข้ากับมัน คุณจะได้มีประสบการณ์ถึงความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวา ความอบอุ่น และประกายแห่งความปิติสุข ที่เต้นระริกอยู่ในทุกอนูความรู้สึกแห่งการดำรงอยู่ และขณะที่คุณเริ่มที่จะมีประสบการณ์ถึงความรื่นเริงยินดีนี้ของจิตวิญญาณที่มีอยู่ในทุกสรรพชีวิต ขณะที่คุณเริ่มที่จะมีความคุ้นเคยกับมัน ความเบิกบานจะเกิดขึ้นในตัวคุณ และคุณจะละทิ้งการปกป้องตนเอง ความขุ่นเคือง และบาดแผลอันน่ากลัวที่เคยถ่วงหรือกีดขวางคุณไว้ เมื่อนั้นสิ่งเดียวที่คุณจะกลายเป็นก็คือความเบิกบานใจ ความไร้กังวล ความปิติสุข และความเป็นอิสระที่แท้จริง ในสภาวะแห่งความเบิกบานและเป็นอิสระที่แท้จริงนี้ คุณจะตระหนักรู้ได้โดยปราศจากข้อสงสัยใดๆในใจว่า สิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการ มันพร้อมรอคุณอยู่แล้วในทุกๆเมื่อที่คุณต้องการมัน เพราะว่าความต้องการที่เกิดขึ้นของคุณนั้น มันจะมาจากระดับสภาวะของความสุข มันไม่ได้มาจากระดับสภาวะของความทุกข์กังวล หรือความกลัว คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร เพียงแค่ประกาศความมุ่งมั่นของคุณต่อตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้มีประสบการณ์ถึงความสมบูรณ์พร้อม ความปิติยินดี ความเบิกบาน ความเป็นอิสระ และความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงในทุกขณะของชีวิต จงให้คำมั่นกับตัวเองที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งการไม่ต่อต้าน นี่คือเส้นทางที่ซึ่งนำเราพาดผ่านเข้าสู่พลังสติปัญญาของธรรมชาติ เพื่อใช้สรรสร้างสิ่งทั้งหลายให้เกิดขึ้นโดยปราศจากแรงต้านทานและการใช้ความพยายามใดๆ เมื่อคุณเกิดการผสมผสานอันยอดเยี่ยมของ 1. การยอมรับ 2. ความรับผิดชอบ และ 3. การไม่ปกป้องตนเอง คุณก็จะได้มีประสบการณ์ของชีวิตที่ดำเนินไปในแบบที่แทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลย เมื่อคุณดำรงอยู่ด้วยความเปิดกว้างสำหรับทุกความคิดเห็น ไม่ยึดติดกับความคิดใดความคิดหนึ่ง ความฝันและความปรารถนาของคุณก็จะไหลรวมไปกับความปรารถนาของธรรมชาติ เมื่อนั้นคุณก็จะสามารถปลดปล่อยความปรารถนาของคุณออกมาได้โดยปราศจากการยึดติด และเพียงแค่รอให้ธรรมชาติจัดสรรช่วงฤดูกาลอันเหมาะสม ที่ความปรารถนาของคุณจะเบ่งบานขึ้นสู่ความเป็นจริง ขอให้คุณจงมั่นใจว่าเมื่อฤดูกาลที่ถูกต้องมาถึง ความปรารถนาของคุณจะปรากฏรูปขึ้นมาเอง และนี่คือกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุด กฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดตอนที่ 5 วิธีการนำกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดไปใช้ในชีวิต ฉันจะนำกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดไปใช้ให้บังเกิดผล โดยการให้คำมั่นว่าจะทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างเคร่งครัด 1. ฉันจะฝึกปฏิบัติการยอมรับโดยวันนี้ ฉันจะยอมรับผู้คน สถานการณ์ สิ่งแวดล้อม และเหตุการณ์ต่างๆ อย่างที่มันปรากฏ ฉันจะตระหนักรู้ว่าช่วงเวลาขณะนี้มันเป็นไปอย่างที่มันต้องเป็น เพราะจักรวาลทั้งหมดย่อมเป็นไปอย่างที่มันต้องเป็น ฉันจะไม่ต่อต้านการดำเนินไปของจักรวาลด้วยการไม่ต่อต้านในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณช่วงเวลานี้ การยอมรับของฉันจะเต็มและสมบูรณ์ ฉันยอมรับทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในทุกขณะอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่ฉันอยากให้เป็น 2. ในการยอมรับสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็นนั้น ฉันจะเข้าไปมีความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของฉัน และต่อทุกๆเหตุการณ์ที่ฉันมองว่าเป็นปัญหา ฉันรู้ว่าการเข้าไปมีความรับผิดชอบหมายถึงการไม่กล่าวโทษผู้ใดหรือสิ่งใดๆสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งรวมถึงตัวฉันเองด้วย ฉันยังตระหนักรู้ด้วยว่าทุกปัญหาคือโอกาสที่ปลอมตัวมา และด้วยการเตรียมพร้อมต่อการเกิดขึ้นของโอกาสเช่นนี้ จะช่วยปลดปล่อยฉันให้เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆขณะให้กลายเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม 3. วันนี้ความตระหนักรู้ของฉันจะตั้งมั่นอยู่ในการที่จะไม่ปกป้องความคิดของตนเอง ฉันจะละทิ้งความต้องการที่จะปกป้องความคิดเห็นของตัวฉันออกไป ฉันจะไม่รู้สึกว่ามีความต้องการที่จะทำให้ผู้อื่นเชื่อ หรือคล้อยตามเพื่อให้มายอมรับความคิดเห็นของฉัน ฉันจะคงรักษาไว้ซึ่งความเปิดกว้างสำหรับทุกความคิดเห็น และไม่ยึดติดกับความคิดใดความคิดหนึ่ง จบกฎข้อที่ 4 นะคะ ติดตามกฎข้อที่ 5 ในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณแอดมินและผู้แปลเพจ Conversation with Crystal คุณอุดมเกียรติมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านสำเร็จมั่งคั่ง ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างง่ายๆสบายๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ